จากที่เล่าค้างเอาไว้ในครั้งก่อนว่าลีเย่ในเวลานั้น ถูกห้อมล้อมไปด้วยอสูรแห่งท้องทะเลและมังกรร้ายบนภูเขา ราชาแห่งหินได้เรียกเหล่าเซียนมารวมตัวกัน เพื่อคืนความสงบสุขให้กับผืนโลก
อืม
ว่ากันว่าก่อนที่ท่านราชาจะออกรบนั้น เคยกล่าวคำพูดเหล่านี้ไว้ นี่คือยุคแห่งเทพเจ้าและอสูร ฉันไม่ต้องการครอบครองโลกใบนี้ แต่ฉันก็ไม่สามารถทนดูผู้คนตกอยู่ในความทุกข์ทรมานได้ ข้าขอบัญชา ให้กวาดล้างความวุ่นวายทั่วทุกสารทิศและปกป้องท่าเรือให้ปลอดภัย นั่นคือสัญญาฉบับแรกของลิเย่ และตอนนี้ สัญญาฉบับสุดท้าย ได้ถูกกำหนดไว้แล้วเช่นกัน